สวัสดีครับท่านผู้ชมสุทธิศิลป์ไลน์นี้อันนี้เป็นเทปที่ 3 ของพลิกวิกฤตสร้างโอกาสสู้ภัยโควิดครับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ซึ่งวันนี้ผมนั่งกินข้าวกับพี่ชายผมอยู่ในสวนนะฮะนี่มื้อกลางวันนะครับ อันนี้คือมะพร้าวอ่อนที่พี่ชายทำให้กินคือมะพร้าวที่อยู่ในสวนเรานี่แหละนะครับ ซึ่งหวานมาก แล้วอย่าลืมว่าทำเศรษฐกิจพอเพียงแบบออร์แกนิกเนี่ยพี่ชายผมนี่บอกว่าอาหารทุกมื้อของพี่ชายเป็นอย่างนี้ฮะเป็นผักที่อยู่ในสวนไข่ก็ไก่ก็เลี้ยงเองฮะนี่ฮะอยู่ในสวนเลย
เออ อืม
พี่ยุทธกินอย่างนี้มาตั้งแต่เกษียณมาก็กินมานานแล้วกินมากี่กินนานนี่ยัง
กินมาตลอด
กินมาตลอด นะฮะปลูกเองกินเองใช้เองเหลือแบ่งปันนะฮะนี่คือหลักเศรษฐกิจพอเพียงในหลวง
อืมอืม อืมอืม
แล้วพี่ชายผมก็หลังจากเกษียณอายุราชการมาก็มาทำเป็นจริงเป็นจังฮะเพราะว่าตื่นมาตอนเช้าก็ออกกำลังกายใช่ไหมพี่ยุทธตื่นกี่โมงพี่ยุทธตื่นกี่โมง
ใช่ใช่ ตี 5หุงข้าวหุงอะไรเสร็จก็ออกสวนรดต้นไม้รดดอกมะม่วงเพราะว่าตอนเช้าต้องรดดอกมะม่วงก็เชื้อรามันจะขึ้นถ้างั้นมันจะไม่ติดลูก
อืม
มะม่วงที่มันดอกดกๆเนี่ย
ครับ
จะรดหมด
อืม
อืม
ครับ
แล้วก็รดผักรดต้นไม้พอรดเสร็จก็ประมาณ2:30ก็กลับเข้าไปทำกับข้าวกินต่อ
ครับอันนี้แค่เบื้องต้นนะฮะเมื่อเทปถึงหนึ่งเทปสองเนี่ยเทปแรกนี่ผมพาท่านมาชมเทปแรกแล้วเทปสองนี่ผมมาขโมยมะเฟืองและเทปสามนี่ผมมานั่งกินข้าวเดี๋ยวเทปที่สี่ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูรั้วอีกข้างหนึ่งของบ้านพี่ชายผมนะฮะ
อืมอืม
ที่เป็นมีผักมีผลไม้อีกเยอะแยะไปหมดเลยอยู่ในสวน
อืม
นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้เราขอเวลาทานข้าวก่อนนะฮะดูกับข้าวนะฮะนี่ฮะกับข้าวนี่ผักในสวนเราทั้งนั้นฮะนี่คือข้าวที่เอามาจากบ้านย่า
อืม อืมอืมอืม
นะฮะที่ปลูกที่บ้านนี่ฮะนี่คือมะเขือนี่ปลาร้านี่ฮะนี่ผักทั้งนั้นฮะผักที่เรากินกันฮะเดี๋ยวผมทานข้าวสักพักหนึ่งแล้วก็เรามาดูกันในเทปที่4นะครับครับขอบคุณครับ
อืมอืมอืม มะเขือพริกมะเขืออืมอืม อืมอืม